สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับผมอ่ะครับก็วันนี้ถึงคิวที่อาจจะเอาตัวเก่ากลับมาเล่าใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้เป็นคิวของ เอ่อโคนี่นักดำน้ำกู้ภัยนะครับผมซึ่งเป็น Ranger ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากครับตัวนี้ สี่ ปีนะคือ เป็น Ranger ก่อนที่จะมีการอัปเกรดธาตุอีกนะครับผมอันนี้มันเพิ่งอัปเกรดธาตุทีหลังนะมันเป็นช่วงสุดท้ายละก่อนที่ทนายจะมาแล้วก็มีระบบธาตุนะครับผมก็คือช่วงสามเทพนะ นะครับอ่ะก็ skill ของนักดำน้ำกู้ภัยก็ไม่ได้มีอะไรบ้างครับจริงๆคือช่วงแรกอะที่เขามา อ่าผมก็ได้มาแล้วผมก็เอามาใช้นะผมผมปรากฏว่ามันใช้ดีมากแล้วผมก็เลยใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วไปไปมาผมก็ถอดออกตอนไหนจำไม่ได้แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาทบทวน skill ก่อนนะครับ skill แรกนะ จะเป็น debuff นะครับผมก็จะมี damage นะลบอมตะศัตรูลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วเอ่อความเจ๋งของตัวนี้คือไอระยะเวลา skill มันจะจะขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยนะครับผมนะถ้าเกิด เอ่อสองร้อยสี่สิบก็นั่นนะครับยี่สิบสี่วิ นะครับผมลบอมตะยี่สิบสี่วิ นะครับ แต่เสียดายที่ว่าเขาไม่มีร่าง hyper นะแต่ดีแล้วไม่มีร่าง hyper มันก็จะ จากแปดก็จะเหลือสี่วินะครับผมสี่ถ้าใส่ลด cooldown อีกโอ้ ออกหนึ่งวินะครับผมลบอมตะยี่สิบสี่วิลดอัตราใช้ทักษะยี่สิบสี่วินะถ้าเกิดเวล max นะครับผมแล้วก็ skill สองจะเป็นอมตะสามวินะครับแล้วก็ ลบ ผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกนะครับผมระยะเวลาคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือ สิบสอง วินะครับแล้วก็ลบความเสียหายต่อเนื่องนะครับอ่า skill hyper ก็ ไม่มีนะครับผม อ่านะก็ประมาณนี้นะครับผมถือเป็นตัวเก่าที่ สำหรับผมนะถ้าเป็นสมัยก่อนนะถือเป็นตัวที่ดีมากนะผมปี สองพันสิบเจ็ด นะ ยังใช้ดีเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะใช้ดีเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่า ก็เดี๋ยวไป test กันนะครับผมใน พี วี พี นะฮะอ่า แต่ พี วี พี ตอนนี้อาจจะเจอศึกหนักหน่อยนะครับเนื่องจากว่า นะฮะเราเจอคนที่เพิ่งตก <laughs> เพิ่งตกชั้นมานะครับ อาจจะงานยากหน่อยตอนนี้ก็เท่ากับว่าทีมผมมีอมตะอยู่สี่ สี่ตัว นะแต่ผมจะยื้อไหวป่ะเนี่ย โอ้ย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 เจ็บโอ้ย โอ้โห โคตรเจ็บ พระเจ้าช่วยโคตรเจ็บเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ผมขอออโต้หนึ่งปกติก่อน ที่เจ็บมากเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ ผมโดนเอ่อ โดนคิงโดนไอ้นั่นอะ โดนไอ้หมอดูมันตัดแร่แล้วก็นั่นอะ ดูเรื่องเลย โอ้แย่ละ ผมนี่ประมาทตัว อันนี้ไม่ได้เลยเนี่ย ผมประมาทตัวบินไม่ได้เลย แย่ละ แล้วปัญหาคือโอ้ตาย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 แน่ถ้าถ้าไม่ทันนี้ตายแน่ๆบอกเลย เพราะผมแพ้ครับเพราะว่านั่นแหละ คุณดูแร่ คุณดูแร่ตัวการบินนะพันเก้าผมเรียกยังไง นะ แพ้สถานเดียวสิครับรออะไรนะ วันนี้อาจจะแพ้ห้านัดเลยก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับผม นะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะแบบแพ้ห้านัดแล้วก็คนก็จะเม้นว่าโอ้พี่กากจังเลยแพ้ตั้งห้านัดนะ ก็นั่นนะครับผมคุณดู แร่ตัวการบินซะก่อนผมเรียกยังไง ไปเละไปเพิ่มตัวไหนไปเพิ่มไปเพิ่มตัวการบินผมบอกชิบหายไปวอดเลย แต่ประเด็นคือตัวการบินผมมันไม่เน้นลดแร่ด้วยเน้นลดแร่บางทีมันก็ไม่ตีตัวบินให้ผมอะผมไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ บางทีตัวการบินก็พึ่งไม่ได้เหมือนกัน จริงๆเมื่อกี้ยื้ออยู่นะถ้าไม่มีตัวบินอะยื้ออยู่ หลังจากพยายามใช้เทมไป แต่เผอิญหิมาเพิ่มถูกตัวจริงๆ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าฝั่งตรงข้ามเอ่อ ถ้ามีแค่หน้าไม้อะผมผมคุมได้ ไม่มีปัญหา นะแปลกเนาะบางทีโคนี่นะพนันบาง เอ่อของบางทีมก็โหดโหดบางทีมก็ บางทีมไม่ได้สร้างอะไรกับผมเลยไม่ได้สร้างปัญหาเลยให้ นะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าอย่างเงี้ยคือผมยื้อได้ถ้าเพราะว่า มันไม่มีตัวเพิ่มแร่ผมคือผมยื้อได้ ถ้าเจอเอเวอร์แม็กเงี้ยต้องยื้อ ผมคงหวังให้ตัวอัศวินขาวตีให้ตายคงยากอะ ยังไม่แม็กด้วยซ้ำเดี๋ยวผมจะทำไอ้ไอ้หมากลูกขาวแม็กอะ น่าสนนะ ได้ตีต่อกรกับเอ็ดเวิร์ดได้นะ โอ้แต่ดูเหมือนเอ่อฝั่งนู้นจะยื้อไม่อยู่อะจบเลย ทำไมมันง่ายจังวะ โอเค L บางคนก็นั่นน่ะ L ไม่โหด อืม หนึ่งสอง นี่น่าจะนั่นมันเลยฮิวมันเลย อ่ะต้องลองดูไม่ลองไม่รู้ นะบางทีผมอาจจะยื้ออยู่ก็ได้ใครจะไปรู้นะ สงสัยอมตะสามจะไม่พอนะวันนี้ เราเอาอมตะสี่มายื้อหนักกว่าเดิมอีกนะครับ โอเค เราต้องเอ่อสแปมเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องสแปมตัวหมากรุกมากกว่านี้เราจะได้ ยื้อได้ ขอมานวลหน่อย บางทีก็ต้องใช้มานวลนะ โอ้ผมไม่ค่อยไว้ใจ ทีปล่อยผิดตัวมารู้เรื่อง ยื้อเข้าลูกยื้อเข้ายื้อเข้าลูก ถ้าตีใครไม่ตายก็ยื้อเอาแล้วกัน เฮ้ย ใจหนึ่งผมอยากทำหมากรุกขาวแม็กแต่ว่าผม ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีอยู่นะที่ผมจะปั้นแม็กได้อะแบบมีอะไรที่ดีกว่าโซเออย่างเงี้ย อ่ะ คิดดูแล้วถ้าทีมผมมีริวก็จบแล้ว โอเค อ่ะ อือหืออันนี้ไม่มีตัวบินนะโอเค งั้นก็สู้กันภาคพื้นเนี่ยมา ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ไทกะผมไม่ค่อยรู้สึกกลัว รู้สึกเฉยๆละถึงจะเป็นแม็กก็ตาม อารมณ์คล้ายๆเหมือนริวมั้งนะ เหมือนเวลาเจอริวแต่ริวก็โหดนะนะถ้าอยู่กับบางทีมอ่ะโหดใช้ได้ ลบอมตะสิบสองวิไปไม่เป็นสิลูก ถ้าสิบสองวิไปไม่เป็นรอยี่สิบสี่วิก่อน ตอนนี้ตะกี้ผมโดนเพิ่มแร่นะโดยที่มานะ สถานการณ์หนักอยู่ หนักเลยสิ ต้องสแปมเอเลนเข้าไว้อะ ไม่งั้นเราเราเหนื่อย แต่ถ้า อนาคตผมได้เซลลี่หน้าไม้มาผมผมว่าผมปั้นได้นะเกียร์พร้อมนะครับผมเอามาใช้แทนโซเอไปเลยจบ ถือว่าใช้ไปพลางๆได้แล้วก็มีเพิ่มแร่ด้วยทีมผมไม่มีเพิ่มแร่นะ อืมยื้อเก่งใช่ไหมยื้อเก่งอ่า ยื้อเก่งเป็นไงล่ะ ไทกะก็ไทกะเหอะเออ นั่นแหละ เพราะนี่ไงครับคือเหตุผลที่ผมชอบตัวไอ้โคนี่นะดำน้ำนะเพราะว่านั่นแหละ เขาออกอ่าล้าง debuff ไง ล้าง debuff เราดีมากนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวนะ ผลโน้มหมดยังยังนะโอเคนี่ตาสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค ไม่แน่นะอนาคตผมจะปั้นตัวแผงๆมาเล่นเลย เอามาเกียนนะ อันนี้คงไม่น่ามีปัญหาเนาะ นะ เอเลนแทงอยู่อันนี้ก็อมตะล้าง debuff รัวๆ คือต้องบอกเขาว่าตัวเก่าบางตัวดีมากเลยอย่างบาร์บีคิวอย่างเนี้ยอย่างตัว น้ำดำน้ำเนี่ย นะ ตัวเก่าบางตัวแบบมันมีเอ่อ skill ที่ตัวสมัยนี้มันไม่มีนะก็คือไอไอเวลามันคูณเวลเนี่ย เดี๋ยวนี้เหรอไอ skill พวกนี้มันไปอยู่กับแสงมืดแล้วนะครับ ตัวปกติไม่มีละ ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าใน ไอเดือนหน้าแสงมืดตัวใหม่ที่จะมามันจะมี skill อะไรที่แบบทำให้ผมแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าเปิดไหมนะครับผมถ้า คือต้องบอกก่อนว่าในความคิดผมอะแสงมืดอะมันไม่ใช่เหมือนตัวหลักนะเพราะ ผมจากประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้มาคือไม่ต้องมีแสงมืดคุณก็เก่งได้นะผมคือผมรู้สึกว่าแสงมืดอะมันมีเอาไว้เหมือนกับเป็นตัว sup เฉยตัว support อะนะผมมันไม่ใช่ตัว กำลังหลักนะผม คือสังเกตได้เลยว่า ไอแสงมืดเก่งๆส่วนใหญ่อะนะครับถ้าคุณสังเกตนะมันจะเป็น สายพลังกับสายไหวพริบหมดเลยมันจะไม่มีสายว่องไวนะครับผมสายว่องไว ของแสงกับมืดอะก็จะเป็นแค่ตัวบินกับตัวกันบินนะที่คุณสังเกตใช่ป่ะนะครับ อ่ามันจะไม่มีแบบเอ่อแสงที่เป็นว่องไวแบบแบบโหดแสงที่ไอ้มืดที่เป็นว่องไวแบบโหดไม่มี ยังไม่มีอ่ะมันยังเป็นตัวซับอยู่เลยนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ถือว่าสนุกดีนะกับ นักดำน้ำนะครับผมคิดดูนะเกิดว่าเกียร์ผมถอด ผมเอาเกียร์ <laughs> ผมเอาเกียร์โซเอไออันเนี้ยเอาเอาแม่นทักษะเอา เอาอันเนี้ยมา เอาลด cooldown ลด cooldown อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสามวิ สามวิเรียกทีหนึ่งแล้วว่าปั้น max ยี่สิบสี่วิรวมมาตานะยี่สิบสี่วินะครับมันจะโหดขนาดไหนนะผม นะแต่ก็นะครับเรื่องปัญหาเรื่องเกียร์นะครับที่ต้องมาแก้ไขกันต่อไปนะครับผม มันไม่ใช่แก้ไขต้องไปสวดมนต์เก้าวัดนะครับผมทำบุญนะว่าเอ่อในหนึ่งปีจะได้เกียร์เจ็ดดาวกี่ชิ้นเชียวจากจาก collabo หกครั้งนะครับผม คือต้องบอกว่าแบบมันมันเกลือมากนะผมไม่ว่าผมจะพยายามเปิดกี่เดือนกี่เดือนมันก็ไม่ได้เจ็ดดาว นะผมได้ยากมากจริงๆนะผม ไอ้เจ็ดดาวชิ้นสุดท้ายนะที่ผมได้ล่าสุดอันนี้ก็คือกางเกง นะครับผมที่เหลือก็ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ไอ้ค้อนด้วยจากไอ้แพ็คเจ็ดดาวนะครับก็ประมาณนี้นะผมขอบคุณมากจริงนะที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะครับเสาร์นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ